มาแล้วมาแล้วค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะแอดก็มาเสิร์ฟความน่ารักของคู่น้องเบสแล้วก็พี่ตงตงกันอีกแล้วนะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าบ้านที่กำลังตกแต่งอยู่เนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่บ้านของน้องเบสนะคะ แต่จะเป็นบ้านของใครนั้น ทุกคนก็ต้องไปฟังจากปากของคนนี้เลยค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ก่อน เราจะให้เราก็ลากเออ แต่มันก็จะเหลือทางเดินข้างๆเลยเก้าสิบเซนอ่ะ
บ้านใครกันแน่ ทุกคน
ลิ้นชักก็เปิดพออยู่เก้าสิบเซน
จะดูบ้านเบสดีกว่า ว่าทำไมยังไม่เสร็จก็คือเบสเติมไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือห้องนอน ข้างนอกนี้ทำกระจกอยู่ บ้านใครคะ บ้านใคร
บ้านพี่ บ้านพี่
อ่ะทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นบ้านของใคร ไม่ใช่บ้านของน้องเบสนะคะ เข้าใจตรงกันนะว่าเป็นบ้านของพี่ตงค่ะ มาค่ะทุกคนช็อตนี้ที่รอคอยนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาทุกคนไปเจอสายเปย์ที่แท้ทรูนะคะ ไปชมกันค่ะ
มีคนจะเลี้ยงข้าวด้วย
หนูเลี้ยงพี่ได้ทั้งชีวิตแหละ หนูเลี้ยงพี่ได้ทั้งชีวิตแหละ
โอ้โห
โอ้ยน่ารักที่สุดเลยค่ะน้องเบส เอ๊ะแต่คำพูดนี้คุ้นๆไหมคะว่าใครเคยพูดไว้นะ
ฮะ เลี้ยงได้ทั้งชีวิตแหละ เลี้ยงได้ทั้งชีวิตแหละ เลี้ยงได้ทั้งชีวิตแหละ
อ่ะนั่นไง พี่ตงก็เคยพูดไว้นะคะ ก็สรุปให้เลยนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยคือสายเปย์ที่แท้ทรูทั้งคู่เลยค่ะ
네가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너의 건강. 이건 사랑 같은 시시한 게 아니야. 우리 생긴다면 같이 하자 다야.